สวัสดีครับพบกับผมนี่ฮะ PunZa Gamer วันนี้ผมก็จะมารีวิวแอปตัดต่อคลิปกันนะฮะ ซึ่ง โปรแกรมนี้มันซึ่งดีมากเลยนะ Vidtrim pro นะฮะ ก็ ถ้าเราหาคลิปไม่เจอเรากดไปเนี้ย ตอนแรกเราต้องเอา intro มาก่อนนะ intro ผมก็จะมา intro ของผมนะฮะ แล้วก็ intro ผมอยู่ในนี้กดไป แล้วก็เราก็กดไปตรงนี้ครับ กดไปเลยครับ กดไปตรงบวกนะฮะ แล้วก็แกลเลอรี่เหมือนเดิม เราก็รอ เรากดไปคลิปนึงนะ แล้วก็กด save ไปนะครับ ครับมันก็เป็นอย่างนี้แล้วก็กด play ฮะ ไปดูคลิปกันก่อนนะฮะ จริงๆมันก็จะเป็นคลิปนะแต่มีปัญหานิดนึงนะช่องผม ลิงก์ก็จะให้ไว้ใต้คลิปนะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนสวัสดี